ด้วยเลเวล 2 ที่เรามีนั้น เราจะจับนก เอ้ยเลือดลดแล้ว พี่ช้าง thank you 23% ได้ปะวะ ได้ปะวะ 55 ชิเลตอย่าเพิ่งฆ่าผม ชิเลตหลบหลังต้นไม้ ชิเลตมองเห็นไหมชิเลตชิเลตไม่เห็นว่ะ ชิเลตมันเห็น ไม่นะ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Palworld ครับเพื่อนๆ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา มาเริ่มเลย สร้างโลก มาแล้วครับ ชื่อเกาะครับเพื่อนๆ เกาะของเรานะครับ ต้องเป็นชื่อที่ฟังแล้วอยู่สบายนะครับ ต้องเป็นเกาะที่รู้สึกลุ้นอยู่ตลอดเวลา งั้นก็จะเป็นไฮโลแล้วกัน สร้างตัวละครครับ ตัวละครผมนี่ผมเป็นคนที่ชอบโลกิมากเลยครับเพื่อนๆ อย่างนั้นชื่อของเราก็จะเป็นโล เกต <laughs> จะได้คล้องจองกับโลกิครับ ไป เดี๋ยวจัดการสร้างพี่หัวเขียวกันดีกว่า มาแล้วครับ พร้อมบินไปตอมอาหารแล้วครับเพื่อน เลือกเสียงแป๊บหนึ่ง หะแล้วกันนะครับ ฮะ เสียงแบบดุดันไม่เกรงใจใคร ภายใน 3 2 1กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสัตว์ประหลาด3ตัวกำลังจ้องมองเราอยู่ ในขณะที่เรากำลังแก้ผ้าและนอนอยู่ตรงชายหาดนั่นเอง เราก็ได้นั่งเกาหัว และมองดูหาดทรายที่มี iPad วางอยู่ และมีข้อความว่า ตึกคือกุญแจ ต้นไม้มีความจริงซ่อนอยู่ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เข้าสู่โลกของ Palworld มาแล้วครับ วันนี้เราอยู่กับพี่ล่อนจอน <laughs> โลเกต <laughs> ตื่นมาแล้วก็พบกับบรรยากาศที่อยู่ในเทือกเขาของวินสเวป ช้าง เปิดมาก็เจอช้างเลยสวัสดีครับพี่ช้าง อันนี้น่าจะเป็นสาววาร์ปครับเพื่อนๆ ด้วยการศึกษามาเป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ผมจะทำการ จับโปเกมอนรัวๆเลยครับเพื่อนๆ โดยไม่พักครับ แล้วเราก็จะไม่สร้างบ้านด้วยนะตอนแรกอะ่ะ โอเคป่ะ ไปเดินเล่นก่อน สวัสดีครับ สักพักแล้วนะ ที่คนที่ไม่มีกลิ่นของพอลได้เดินทางมาที่นี่ เกาะแห่งนี้มันคือนรกที่มีชีวิต ใครมาที่นี่ก็อยู่ได้ไม่นานหรอก เพราะว่าพวกพอลน่ะ มันกินเขาสะเกี้ยงเลย นายก็ล่อนจ้อนขนาดนี้ ระวังตัวด้วยนะ อ่ะ นี่คือน้ำใจเล็กน้อยจากฉัน อยู่ข้างนอกนั่น ดูแลตัวเองดีๆนะพวก อุ้ยขอบคุณมากครับ มีคนหวังดีครับ กลัวเราโดนน้องพอลกระทืบ เฮ้ย ตรงนั้นมีหีบปะครับ ใช่ป่ะ เอาแล้วเจอหีบทองครับทุกคนไอ้ยา เปิดมาก็รวยเลย <laughs> ดูซิได้อะไรบ้าง
Wow.
ได้เงิน 60 แล้วก็โปเกบอล2อันใช่ไหม ไหนดูดิไอ้ยา เรามีโปเกบอลแล้วครับ จะได้เวลาจับโปเกมอนครับเพื่อนๆ ฮิฮิ level up ด้วย ไหนดูดิ เอามี up status มาเลย อย่างนั้นเอาความเหนื่อยก่อนเลยครับ stamina ครับเพื่อนๆ เราจะได้วิ่ง วันนี้เราจะวิ่งสู้ฟัดครับ วันนี้นะครับผมจะไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังครับ ด้านบนมีเทคโนโลยีครับสร้างของได้ มีแต้มอยู่7ว่ะ อย่างนั้นเปิดให้หมดเลยครับ ทุกอันเลย อันนี้สร้างโปเกบอล สร้างกองไฟ กล่อง อันนี้อะไร ที่ซ่อมครับ Repair Bus แล้วก็ wooden น่าจะเป็นบ้านนะ อันนี้น่าจะเป็นคอลเลกชันเรานะครับเพื่อนๆนะ เอ๊ะได้ช้างมาด้วย ไปลุย ผมเจอแล้วครับเพื่อนๆ ผมเจอโปเกมอนตัวแรกที่บอกจะเป็นของเราแล้วครับเพื่อนๆ ด้วยเลเวล2ที่เรามีนั้น เราจะจับนก ว้าว เอาใหม่ จะเข้าไม่เข้า 8% ครับ 8% เรียบร้อย ชิบหายแป๊ก วิ่งสิครับ วิ่งสิครับ รออะไรล่ะ รออะไรล่ะ มันมาแล้วครับ ดีมันมาตัวเดียว เฮ้ย อะไรอะพายุ โอ้โห ตัวโหด ตัวโหด <laughs> ซาซาจริงๆเลยฉัน จะโดนครั้งเดียวจะตายไหมเนี่ย มาแล้วมันบินมาแล้ว ไม่หยุดตามด้วย โอ้โห เต็มเต็มเดี๋ยวนะ โดนช้างเหรอ อ้าว ช้างโกรธครับ <laughs> ช้างโกรธ เอาแล้ว กระทืบมันพี่ช้าง โอ้ย กระทืบมัน อย่าให้มันรอดไปได้ ผมรอจับอยู่พี่ช้าง โอ้โห เดี๋ยวนะ พี่ช้างแย่แล้ว พี่ช้างเลือดไม่ลดนะครับ เฮ้ย เลเวล38จะไปลดได้ยังไงก่อนนะ ใช่ไหม ระวังนะ อุ้ย เจ็บ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เลือดลดแล้ว พี่ช้าง thank you 23% ได้ปะวะ ได้ปะวะ 55 เฮ้ย เฮ้ย ได้เหรอ เฮ้ย <laughs> ไหนดูดิ โปเกมอนตัวแรกของเราอ่ะ โอ้โห เกินเบอร์มาก ได้เวลาพาน้องประจนภัยครับ วันนี้เราจะวิ่งไปแบบให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกล เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวไปหาเรื่องเขาทำไมล่ะลูก หมั่นเขี้ยว โอ้โห มีการหมั่นไส้กันครับ แสดงว่านกไม่ถูกกับแมว นกไม่ถูกกับแมว แตก แตกเลย <laughs> ดูชิบหาย อะไรกันเนี่ย ไปดีกว่า ด้านหน้านั่น ด้านหน้ามีเสียงปืนว่ะ ทุกคน เฮ้ย ใครยิงกันวะ เอาแล้ว เอาแล้ว มันยิงใหญ่เลยครับ เฮ้ย โจรเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อน เอ้า โอ้โห เดือด <laughs> เห็นโจรไม่ได้ เอาแล้วเรียบร้อย อ้วกแตก พวกมึงตายแน่เพื่อน กูช่วยไม่ได้นะ บอกเลยลาก่อน เอาใหญ่เลย น้องเอาใหญ่เลยครับ มันน้องไม่ยั้งเลยครับ แตกครับ <laughs> แตกครับกระจาย พี่เกมมันอยู่ตัวเดียวเลยเนี่ย ปืนก็ยิงแกไม่เข้านั่นน่ะ โอ้โห เรียบร้อย <laughs> มันเลย สบายแล้วเอาไอตัวนั้นมันวิ่งวิ่งไปจะไปยิงเพื่อนเรา ดูดิ ดูพวกมันฆ่าโปเกมอนที่น่ารักเหล่านี้สิครับมันน่าให้อภัยซะที่ไหนมาซิมาให้จัดการสักหน่อยเราต้องจัดการมันด้วยเงื้อมือของเรา ต่อยไปทีละ9ทีละ10ทีละ9 6ด้วยทุเรศกลับมาก่อนมาช่วยตรงนี้ก่อนกูตีไม่เข้าจัดให้หน่อยเพื่อนขอแจมๆสักทีปาบเรียบร้อยเก็บของด้านหน้านั่น เฮ้ยชิเลต น่ารักมากเลยอะ เลเวล11หน้าตาดูไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยนะครับน่ารักมากปุ๊กปิ๊ก มา เดี๋ยวลองไฟกับเขาสักหน่อยทำไมแถบเลือดเขาใหญ่จังวะมาเลยเอาละมาครับ น้องนกจัดเลยเพื่อน จัดมัน ยิงมันนั่นแหละรุนแรงรุนแรงมากครับรุนแรงมากทำไมเลือดมันไม่อุ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บเลยเต็มกระบาลครับเพื่อนๆเต็มคาราเบล เดี๋ยวนะเพื่อน เดี๋ยวนะจะตายแล้วกลับมาก่อนทำไมมันตีแรงจังวะเฮ้ยโอ้ยหลบ นึกว่าหลบได้โดนเหรอใจเย็นพี่ใจเย็นชิเลตชิเลตอย่าเพิ่งฆ่าผมชิเลตหลบหลังต้นไม้ชิเลตมองเห็นไหมชิเลตชิเลตไม่เห็นว่ะชิเลตมันเห็นไม่นะจับโอ้ แตก <laughs> ตายห่าเลยโอ้โหเมฆความคิ้ว มาเกิดใหม่กันผมเลือกมาเกิดไกลหน่อยนะทุกคนจะเดินสำรวจแถวนี้ครับอันนี้เป็นเกาะที่ไม่ใช่เกาะเริ่มต้นนะเพื่อนๆไปแถวนี้มีอะไรบ้างอ่ะอุ้ยน้องโปเกมอนดูแปลกตามากเลยอ่ะซีบีสอาชิเปลาโก <laughs> ยิ่งอ่านยิ่งดูแย่ เฮ้ยเจอกวางว่ะเราต้องได้กวางวันเนี้ยนะกวางเลเวล9ครับนกเราน่าจะไฟสบายๆครับเพื่อนๆมาเริ่มเลยพร้อมนะเพื่อนพร้อมลุยเอาไปลุยเลย <laughs> กูทิ้งมึงเลย <laughs> ขอเลย มึงลุยให้กูด้วยกูตายแน่ๆจัดแล้วครับลุยกันแล้วครับเดี๋ยวโอ้โหเกือบ <laughs> เกือบจัดมันเพื่อนยิงมัน ยิงลมใส่ยิงลมใส่เอาละครับสวนกันแล้วครับ อุ้ยอุ้ยเร็วว่ะกวางเร็วว่ะมาตรงนี้มาตรงนี้จะครึ่งหลอดแล้วครับใกล้ครึ่งหลอดแล้วครับเอาแตกเลย <laughs> นกกูโอ้ยอุ้ยมาจับเลยจับเลยแล้วกันเริ่ม 24% มาลุ้นลุ้นเอาเรียบร้อยจับไม่อยู่แย่แล้วโปเกบอลหมดโปเกบอลหมด <laughs> โดนแล้วกูโดนล่าแทนแล้วโอ้ยจากผู้ล่า สู่ผู้ประสบภัยช่วยด้วย มันจะฆ่าผม เฮ้ยด้านขวาด้านขวามีโปเกบอล วิ่งอ้อมไปได้ไหมทันไหมฮึบโปเกบอลอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งฆ่าผมใจเย็น บุษราธรรมาบุษราธรรมเรียบร้อยสวดศพเสร็จก็มาเก็บโปเกบอลต่อ อยู่ไหนวะเนี่ย หายไปแล้วเหรอ เฮ้ยตีไปจะหมดหลอดอยู่แล้วน้องหายแล้วครับเพื่อนๆ เรียบร้อยเลยไม่ได้กวางเอ๊ะ นั่นกวางตัวใหม่หรือเปล่าเจอไข่เก็บไข่ก่อน8% เหรอโอ้โหแล้วเลือดเต็มเปี้ยเลยอะ เลเวล10ด้วยครับเพื่อนๆ สู้ก็สู้ไม่ได้ครับน้องนกเราเดี้ยงแล้วครับเพื่อนๆงั้นลองดูเป็นไงเป็นกันวะเอ้าติดเฉย 8% เฮ้ย เฮ้ย36เฮ้ยเฮ้ย99ฮะ <laughs> ได้จริงปะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห มาแล้วพี่กวางเย้ไปเป็นครอบครัวเดียวกันเอ๊ะไฟว่ะเอ้ยน้องธาตุไฟแจ่มเลย 6% เหรอ จับไม่ได้ 6% ต้องจัดการให้มันมีโอกาสมากกว่านี้หน่อยนึงมาเลยเริ่ม มาลองอิทธิฤทธิ์พี่กวางหน่อยผมต้องการแสงสว่างตอนคืนโอ้โห สอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องตายใจเย็น เอ้ย 79% ได้ไหม 90 91 100เสร็จโจร เสร็จโจรเลยสบายแล้วไม่ต้องทำคบเพลิงคราวนี้ก็มีน้องใช้แทนคบเพลิงได้วู้เยี่ยม ไปผจญภัยกันสองเรา กว่าจะผ่านค่ำคืนแต่ละคืนไปได้ ต้องเสียเลือดเสียเนื้อสักเท่าไหร่ อะไรวะเนี่ย ช้างเหรอลองไหมนายลองไฟกับช้างไหมเพื่อน <laughs> ไม่น่ารอดนะ ขนาดพี่นกแกยังโดนครั้งเดียวดับ ไปเดี๋ยวเราไปเข้าป่าลึกกันสองเราคู่หูสุดมันเฮ้ยอะไรอะ โปเกบอลสีเขียวเหรอ ว้าวแจ่มเลยทีนี้ เฮ้ยเจ๋งเลยอะ ได้โปเกบอลสีเขียวมาจะไปใช้กับอะไรอะทีนี้ มันต้องจับตัวอะไรที่มันพิเศษพิเศษ เอ้ยมีแสงสีเขียวว่ะทุกคนขวามือมีน้องนอนอยู่ด้วยครับ เดี๋ยวนะมันคืออะไรอะ รูปปั้นโปเกมอนเหรอ เฮ้ยหน้าตาเหมือนน้องตัวนี้เลยอะ งั้นก็จับดีรออะไรนะ เรียบร้อย 18% ได้ไหม 18% ครับ50แล้ว เรียบร้อยเสร็จเรา เฮ้ย เจ๋งเลย เฮ้ยทำไมได้ยามาด้วยอ่ะ เฮ้ยทุกคนทุกคน ตรงนั้นน่ารักมากเลยอ่ะน้องน้องน็อกซ์ครับ เฮ้ย สีฟ้า สีแบบนี้ผมชอบอ่ะน่ารักมากเลยม่วงๆฟ้าๆมาเดี๋ยวเราจับน้องกันดีกว่าพาน้องไปอยู่ด้วยแต่ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตน้องให้น้องเจ็บตัวนิดนึงนะครับเอาพี่กวางแล้วกันพี่กวางมาช่วยด้วย ไปพาน้องไปอยู่ด้วยกัน เรียบร้อยอย่าฆ่าเขานะเพื่อน <laughs> อย่าฆ่าเขานะเอาแล้วเอาแล้วแรงด้วยเอาแล้วใกล้ตายแล้วใจเย็น โอเค53 53% มาไหม77ไม่มาเหรอ ซ้ำไปซ้ำโหมีการยิงสวน53 77 99 100เรียบร้อย วู้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของเรา ครอบครัวโลเกต <laughs> ไหนดูดิ ดูหน้าดูตาหน่อย โอ้โคตรคิ้วเลย เฮ้ย สวยมากอ่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นด้วยครับ มีกวางกำลังวิ่งอยู่2ตัว วิวสวยมาก แถวนี้เป็นทะเลทรายหมดเลยเหรอ มีใครจุดไฟอยู่แถวนั้นด้วยครับ มีกวางน้อยตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง ไม่น้อยนะ ค่อนข้างใหญ่อยู่ <laughs> เฮ้ย โจรเหรอ ชัดเลยแก๊งเดียวกันกับที่น้องนกเราจัดการคราวที่แล้วแน่ๆ นั่นไงมันกำลังจัดการโปเกมอนอยู่ครับ เราต้องเข้าไปขัดขวาง เพื่อรักษาชีวิตน้องโปเกมอนแถวนั้นให้ได้ครับเพื่อน ไปผมลุยหรือยัง เพื่อความยุติธรรม นั่นมันยิงใหญ่เลยมันยิงใหญ่เลย พี่กวางจัดมันเลยเพื่อน โอ้โหปิวอย่างแรงบอกเลยไม่รอดหรอก ไม่รอดหรอก จะมาฆ่าไก่เหรอไอ้พวกนี้มันจะมาฆ่าไก่ครับ มาจับได้ไหม จับไม่ได้ว่ะ แม่ ไม่งั้นนายได้กลายเป็นโปเกมอนของฉันไปแล้วเพื่อน แล้วกูไปปาทิ้งทำไมเราเสียดายของเอ้ยนี่ เรียบร้อยเป็นไง สลบ โดนฟาดเข้าที่ท้ายทอย โอเค ยังเหลืออยู่3ลูกครับโปเกบอลปาทิ้งไปเอ้ยตีอะไรอ่ะเฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งตีน้อง จับเลย โอ้เกือบแล้วลูก เกือบได้ตายแล้ว เอาออกมาทำไมเล่าออกมาทำไม จับใหม่ 44% เป็ดเหรอ โอ้โห72 99โอเค welcome my เป็ด <laughs> welcome my duck to my family ตอนนี้โปเกมอนเรามีเยอะนะ ตุงกระเป๋าเลยครับเพื่อนๆ มีแต่ตัวโหดๆ
Wow.
บอกเลย เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย หมาป่าว่ะ หมาป่าเดียวดาย introvert เสร็จเราดิครับผม รออะไรล่ะ มาเลย <laughs> โอ้ควิดเลย อย่างดุครับ พร้อมบวกแบบ standby รอเลยพี่กวาง อย่าเพิ่งเก็บก่อน เดี๋ยวเขาตาย มานี่มาใกล้ๆ มา เอ้ย หลบครับ หลบทันไอ้เราก็ใส่จุกไง นะ87ไม่รอด วู้หมาป่าโว้ยหมาป่า
Wow.
เฮ้ยขอดูหน่อยหน้าตาหมาป่า เอ้า ไม่มีว่ะสงสัยช่องเก็บเราจะเต็มครับเพื่อนๆสงสัยต้องไปจัดการ จัดการตัวนู้นเพิ่ม <laughs> เห็นละโอ้ตัวเบลเลอร์เลยว่ะบอสปะวะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราต้องรีบสร้างบ้านนะครับเพราะว่าตอนนี้เรามีแรงงานครบถ้วนแล้ว มาพี่กวางพร้อมไหมเอาเลยนะเริ่ม ลุย เอาแล้วครับ แม่งตื่นกันหมดเลยทีนี้ <laughs> โดนรุมเลยโดนรุมแน่กูโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหยิงใหญ่เลย นี่มันมหาสงครามนี่มันมหาสงครามปืนใหญ่กลับมาก่อน มากัน damage ให้ค่อยด้วย <laughs> โอ้โห มันลุมยิงกันมันกระหน่ำยิงจะรอดไหมวะเนี่ยเรียบร้อยกวางฉันตายแล้วตัวอะไรช่วยได้วะไปลูก น็อกสู้เขาลูกโอ้โหน็อกแน่กูเนี่ยน็อกแน่ไม่ ช่วยด้วยนัดเดียวไม่โอ้โหมันลุมยิงหนีเร็วหนี เรียบร้อย น็อกเลยกู <laughs> น็อกจริง <laughs> โอเค ได้เวลากลับไปสร้างบ้านแล้วเพื่อนๆ อย่างนั้นขอตัดจบคลิปนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า part สร้างบ้าน สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
Wow.
อย่าลืมกดติดตามนะฮึช